ผมนายสมบูรณ์มาพงษ์ เจ้าของแปลงโคกหนองนา ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลโนนงาม หมู่หนึ่งตำบลโนนงาม ขนาดแปลงหนึ่งไร่ครับ
นายสมบูรณ์มาพงษ์เจ้าของแปลงโคกหนองนา ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโนนงาม อำเภอปฐมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้ใช้ภูมิปัญญา และแนวทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาและจัดการพื้นที่การเกษตรของตนอย่างเป็นระบบ โดยปรับพื้นที่ให้มีโคก หนอง และนา เพื่อให้ครอบครัวมีอาหารกินตลอดปี และยังมีรายได้จากการขายผลผลิตส่วนเกิน ข้อดีและประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง การสร้างความมั่นคงด้านอาหาร พื้นที่แต่ละส่วนถูกออกแบบให้มีประโยชน์สูงสุด ทั้งปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และใช้เป็นแหล่งอาหาร พื้นที่โคก ปลูกไม้ยืนต้นและพืชผักสวนครัวได้หลากหลายชนิด หนอง เป็นแหล่งน้ำเลี้ยงปลาและสัตว์น้ำอื่น ๆ ส่วนนาใช้ปลูกข้าว ทำให้มีอาหารเพียงพอทั้งปี สอง เพิ่มรายได้และลดรายจ่าย สามารถจำหน่ายผลผลิตส่วนเกิน เช่น ข่า ตะไคร้ พืชผักสวนครัว ส่งจำหน่ายภายในจังหวัดและต่างจังหวัด สร้างรายได้เสริม พร้อมลดค่าใช้จ่ายจากการซื้ออาหารและวัตถุดิบจากตลาด สาม อนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศ การมีหนองและพื้นที่สีเขียว ช่วยกักเก็บน้ำ ลดปัญหาภัยแล้ง และเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดิน ตลอดจนเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าและแมลงที่มีประโยชน์ สี่ เสริมสร้างความสามัคคีในชุมชน เปิดพื้นที่ต้อนรับเพื่อนบ้านและคนในชุมชน ให้เข้ามามีส่วนร่วม เรียนรู้และแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการเกษตรอย่างยั่งยืน สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เห็นว่าการทำเกษตรผสมผสานสามารถเลี้ยงชีพได้อย่างมั่นคง การวางแผนสำหรับการจัดการพื้นที่ในอนาคต พัฒนาเทคโนโลยีการเกษตร เช่น ระบบน้ำหยดและพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อลดต้นทุนและใช้แรงงานน้อยลง เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการโน้มนำศาสตร์พระราชา มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาพื้นที่ เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการทรัพยากรน้ำ การเกษตรผสมผสาน และการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนและชุมชน
ก็ขอขอบคุณทาง หัวหน้าพัฒนาชุมชนที่มีโครงการโคกหนองนามาให้ผม ผมก็พอใจในสิ่งที่ผมได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายาม ทำในสิ่งที่เป็นไปได้ทุกอย่าง ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่ครับ